สวัสดีครับ วันนี้จะว่าด้วยบทที่1ตอน1เรื่องมหันตภัยล้างโลกอธรรม การบรรยายครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับ 1. บทนำทั่วไปเกี่ยวกับภัยพิบัติสารพัดทิศ ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 2. ภัยพิบัติกับพุทธทำนายและพยากรณ์โลก 3. กาลียุค กับกฤษดายุคหรือยุคทอง การล้างโลกอธรรม และ พระจักรพรรดิในข้อมูลเบื้องต้น 4. วันที่ 21 ธันวาคม 2012 ของชาวมายันคืออะไร ก่อนอื่นเขากล่าวว่า ข้อมูลต่างๆที่นำมากล่าวนี้ มีหลักฐานของแหล่งข้อมูลที่เป็นที่ยอมรับทั่วไป ขอให้ท่านโปรดใช้กาลามสูตรพิจารณา คือไม่ต้องเชื่อในเรื่องใดๆ ยกเว้นจะเห็นว่าเป็นประโยชน์เกิดกุศลธรรม ไม่เป็นโทษ จึงควรนำมาพิจารณาให้เกิดประโยชน์ เป็นที่ทราบของผู้คนส่วนมากว่า ในทุกๆวันนี้ มีภัยพิบัติสารพัดทิศ ได้เกิดขึ้นมากและเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งพายุ น้ำท่วมแผ่นดินไหวแห้งแล้งเป็นต้น ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำยังไม่สามารถหาสาเหตุของการที่โลกเปลี่ยนแปลงไป อย่างแท้จริงได้ นอกจากคาดว่าเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนั้น แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกในปัจจุบัน ทำให้นักวิทยาศาสตร์ขัดแย้งกันเอง เช่นโลกร้อน นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งเห็นว่า สาเหตุเกิดจากสภาวะเรือนกระจก หรือ Greenhouse Effect แต่นักวิทยาศาสตร์อีกฝ่ายขัดแย้งโดยกล่าวว่า โลกกำลังจะเย็นลง เพราะยังอยู่ในช่วงของยุคน้ำแข็ง Interglacial Period ที่ทำให้ในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้เป็นต้น ด้วยความเปลี่ยนแปลงไปของโลกทำให้บริษัทผู้สร้างภาพยนตร์ ได้สร้างภาพยนตร์อิงวิทยาศาสตร์ขึ้นมา เช่นปี 2547 เรื่อง The Day After Tomorrow ที่เกี่ยวกับภาวะโลกร้อน นำไปสู่ยุคน้ำแข็ง หรือเรื่อง 2012 วันสิ้นโลก ที่ออกฉายในปี 2552 ซึ่งการสร้างภาพยนตร์อ้างอิงทางวิทยาศาสตร์นั้น ทางคณะผู้สร้างได้ศึกษาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนอย่างดี ไม่ใช่ใช้แต่จินตนาการเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ตามข้อเท็จจริงแล้ว ต่อให้ไม่มีมนุษย์ เช่นในปัจจุบัน โลกได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละยุคอยู่แล้ว ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามหาสาเหตุ ถึงการเปลี่ยนแปลงไปของโลกในอดีตของยุคต่างๆ แต่ยังไม่ปรากฏหลักฐานอะไร ที่จะพิสูจน์เพื่อยืนยันทฤษฎีนั้นๆ ให้เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปได้ เราไม่ต้องคิดไปไกล เอาแค่น้ำบนโลกเกิดขึ้นมาได้อย่างไร จนป่านนี้ยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์ที่ไหน บ่งบอกได้ว่าน้ำบนโลกเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เหตุผลที่กล่าวเรื่องของข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมา ก็เพื่อให้เราได้คิดว่างานทางวิทยาศาสตร์เองไม่ใช่ว่าจะตอบปัญหาต่างๆได้ทุกอย่าง ฉะนั้นเหตุการณ์ที่โลกเกิดวิปริตขึ้นในปัจจุบัน เราควรศึกษาข้อมูลจากหลายๆด้าน เข้ามาประกอบเพื่อพิจารณา เช่น พุทธทำนาย และพยากรณ์โลก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ตรงกับพยากรณ์ที่มีมาในอดีต นับหลายพันหลายร้อยปีแล้ว ซึ่งคำถามที่ควรนำมาพิจารณาคือ ทำไมเหตุการณ์ภัยพิบัติโลก วิกฤตเศรษฐกิจและสังคม จึงเป็นไปตามพยากรณ์ที่มีมาแต่โบราณกาล ซึ่งเรื่องนี้ขอสรุปไว้ก่อนว่าจะเกี่ยวข้องกับพระเจ้าหรือ God หรือท้าวสักกะเทวราช จอมเทพผู้กำหนดการเป็นไปของโลกมนุษย์ไว้ ซึ่งเราจะยกเรื่องนี้ขึ้นมากล่าวต่อไป หลังจากที่ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นของการเปลี่ยนแปลงไปของโลกในปัจจุบันก่อน การเกิดภัยพิบัติสารพัดทิศบนโลกได้เกิดขึ้นและดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 อะไรเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้โลกเกิดวิปริตขึ้น การหาสาเหตุการเกิดภัยพิบัติที่รุนแรงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเป็นมาอย่างต่อเนื่องจากปี 2535 นั้น เมื่อไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนยืนยัน ในปี 2538 นิตยสาร Times ที่เป็นที่รู้จักทั่วโลก ได้ลงบทความว่า โลกป่วย คำถามของความสงสัยที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงไปของโลกนี้ จึงมาลงเอยที่สาเหตุเกิดมาจากพระเจ้า เช่นในปี 2538 อากาศร้อนที่เมืองชิคาโก สหรัฐอเมริกา ฆ่าคนไปกว่า 700 คน แพทย์ผู้ชันสูตรศพผู้ตายเพียงกล่าวว่าต้องไปถามพระเจ้าเท่านั้น หรือหัวข้อข่าวในปี 2539 ที่พายุหิมะทำให้ฝั่งตะวันออกของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นอัมพาตว่า เทคโนโลยีในปัจจุบันเทียบไม่ได้กับความประสงค์ของพระเจ้า Modern Age Powerless Next to Acts of God เรื่องที่เราควรสนใจว่าทำไมโลกเกิดวิปริต เกิดภัยพิบัติรุนแรงอย่างต่อเนื่องมาจนถึงขณะนี้ นับเวลาได้ 20 ปี เรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วนี้ เกี่ยวข้องกับวันล้างโลกอธรรม หรือวันโลกามหาวินาศที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วจนถึงปัจจุบัน ได้เป็นไปตามพุทธทำนาย และพยากรณ์โลกจากที่ต่างๆ คือไม่เฉพาะเพียงพระพุทธเจ้าตรัสไว้เท่านั้น ทุกศาสนาและลัทธิที่สำคัญสำคัญของโลก รวมทั้งผู้มีญาณวิเศษที่สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ เช่น นอสตราดามุส ต่างได้บ่งบอกเรื่องราวของเหตุการณ์ก่อนหน้า และการล้างโลกอธรรมไว้เหมือนกัน ส่วนมหันตภัยพิบัติล้างโลกอธรรมดังกล่าว จะเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2556 ซึ่งเรื่องนี้จะได้ชี้แจงรายละเอียดต่อไปตามที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วว่าจอมเทพเป็นผู้กำหนดการเป็นไปของโลกมนุษย์ ซึ่งเราจะได้ทราบเรื่องราวต่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับพยากรณ์โลกอย่างไร เมื่อกล่าวถึงคำพยากรณ์ บางท่านที่ทราบอาจสงสัยว่าทำไมคำพยากรณ์จากต่างผู้ทำนาย ต่างเวลาและต่างสถานที่ก็ตาม ถึงมีความคล้ายๆกัน สนับสนุนกัน ผู้เขียนคำพยากรณ์เช่น นอสตราดามุส และจอห์นเป็นต้น ต่างบ่งไว้ชัดเจนว่า พระเจ้าหรือ God หรือในทางพระพุทธศาสนา คือท้าวสักกะเทวราช หรือจอมเทพผู้เป็นใหญ่ของสามโลก คือสวรรค์ โลกมนุษย์ และนรกภูมิ ได้บ่งบอกเรื่องราวในอนาคตให้นอสตราดามุส และจอห์นได้นำมาเขียนเป็นพยากรณ์ขึ้น นอสตราดามุสเขียนไว้ในจดหมายถึงลูกชายชื่อซีซ่าว่า จอมเทพจะติดตามเรื่องที่มีอยู่ในพยากรณ์นั้นๆ จึงเป็นที่สังเกตและสรุปได้ว่า คำพยากรณ์โลกต่างๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ในปัจจุบันที่มีความเป็นจริงมาโดยตลอดนั้น ก็เพราะจอมเทพเป็นผู้กำหนดขึ้นและติดตามอยู่ ซึ่งเป็นจริงตามที่นอสตราดามุสเขียนถึงลูกชายตามที่กล่าวมาแล้ว ในเรื่องท้าวสักกะเทวราชนั้น พระพุทธเจ้าโคตมะตรัสเองว่า จอมเทพมีจริง และพระพุทธองค์ยังเคยตรัสสนทนากับองค์ท้าวสักกะมาแล้ว ท่านจะหาข้อมูลนี้ได้จากพระไตรปิฎก ดังนั้นเมื่อไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาอ้างอิง เกี่ยวกับวิปริตของโลกที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทำไมเราไม่พิจารณาจากหลักฐาน พุทธทำนายและพยากรณ์โลก หรือบางท่านอาจกล่าวว่า การกล่าวถึงเทพเทวดาเป็นเรื่องความเพ้อเจ้อไร้สาระ ไม่ใช่เป็นหนทางของนักวิทยาศาสตร์ หรือวิชาการทางวิทยาศาสตร์ ท่านใดที่กล่าวเช่นนี้ ไม่เพียงแต่ลบหลู่คำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าโคตมะเท่านั้น ยังแสดงถึงขาดการศึกษาในวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน ที่นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก ยอมรับถึงผู้ที่มีศิวิไลกว่ามนุษย์ เช่นผู้เจริญใน Type 3 และ Type 2 ซึ่งถ้าจะพิจารณา Type 3 คือ พระเจ้าผู้สร้าง และ Type 2 คือผู้ที่สามารถกำหนดให้เกิดแผ่นดินไหวและพายุได้เป็นต้น ซึ่งเรื่องนี้พระพุทธเจ้าโคตมะได้ตรัสไว้แล้วเช่นกัน ฉะนั้นผู้ที่เข้าใจเกี่ยวกับพยากรณ์จะเข้าใจว่า พยากรณ์ไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุผล โปรดทำความเข้าใจต่อไป แล้วท่านจะเข้าใจว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำยังอาศัยพยากรณ์โลกมาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งนาซาองค์กรที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก มีหน่วยงานที่ศึกษาเรื่องของเทพ เรื่องของพยากรณ์ด้วย เมื่อท่านทราบเช่นนี้ เรามาพิจารณาจากหลักฐานทางพุทธทำนาย และหลักฐานทางพยากรณ์โลก ซึ่งตามที่กล่าวมาข้างต้นแล้วว่าคำพยากรณ์นั้น จอมเทพเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของโลกมนุษย์ไว้ และมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคต่างๆ ซึ่งสำหรับมนุษย์ควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับกาลียุค และกฤษดายุคหรือยุคทอง เพราะยุคที่กล่าวนั้นจะเกี่ยวข้องกับการเกิดการล้างโลกอธรรมด้วย ในปัจจุบันมนุษยโลกอยู่ในปลายกาลียุค ที่มีคนดีเพียงส่วนเดียว แต่มีคนเลวอยู่ถึง3ส่วน บางท่านอาจจะไม่เห็นด้วย แต่เรื่องนี้สามารถหาข้อเท็จจริงมายืนยันได้ว่า คนดีจริงๆในกาลียุคนั้นมีเพียงส่วนเดียว โดยพื้นฐานเบื้องต้นเราควรพิจารณาว่า ในกาลียุคนี้ จะเห็นว่าผู้คนมีความเห็นแก่ตน มีกิเลสเป็นที่ตั้ง มีความเชื่อความศรัทธาเป็นที่ยึดเหนี่ยว มีความเข้าใจเป็นของตนของตน โดยขาดอริยปัญญามาปรับแก้ความเข้าใจของตนไปในทางกุศลธรรม โปรดเข้าใจก่อนว่าอริยปัญญาไม่ใช่เกิดจากการศึกษาในวิชาชีพต่างๆ เพราะอริยปัญญาจะไม่เกี่ยวกับการศึกษาทางวิชาการ ถึงแม้ท่านจะเป็นคนไร้การศึกษา เป็นชาวไร่ชาวนา หรือจะมีการศึกษามากมายนั้น สามารถมีอริยปัญญาได้เหมือนกัน หรือกล่าวง่ายๆว่า ผู้ที่มีบุญ คือผู้มีอริยปัญญานั่นเอง บุคคลผู้มีอริยปัญญาจะมองเห็นกุศลธรรมเป็นที่ตั้ง ฉะนั้นเมื่อคนส่วนใหญ่ในกาลียุคนี้ ขาดอริยปัญญา เราจึงเห็นได้ว่ากาลียุคนั้นเป็นยุคที่มีการแข่งแย่ง ชิงดีชิงเด่น มีสงครามต่างๆ ผู้คนเอารัดเอาเปรียบกัน เพราะความเห็นแก่ตน มีมิจฉาทิฏฐิเป็นที่ตั้ง แต่ในกฤษดายุคหรือยุคทอง ที่ต่อจากกาลียุคนี้ ผู้คนในกฤษดายุคจะเป็นคนดีทั้งสี่ส่วน ผู้คนจะมีอริยปัญญาแทนความเชื่อความศรัทธาที่เคยมีมา คนทั้งหลายจะมีสัมมาทิฏฐิ มีความเมตตากรุณา ไม่ยึดความเห็นแก่ตนเป็นที่ตั้ง ผู้คนจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขที่แท้จริง แม้คนและสัตว์จะอยู่ร่วมกันด้วยความเป็นธรรม ทำไมผู้คนในกฤษดายุคถึงมีความแตกต่างกับคนในกาลียุค เหมือนหน้ามือเป็นหลังมือ การที่คนสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีจริงๆได้นั้น เกิดขึ้นจากสองสาเหตุ คือ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ